พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติตามแผนการบริหารของพระเจ้าเกี่ยวกับคริสตจักร สัปดาห์ที่ 9 การใช้งานของคริสตจักรวงเล็บ 2 การปรากฏเป็นที่ประจักษ์แห่งกลุ่มชนของพระเจ้าในเนื้อหนัง วันศุกร์และวันเสาร์อาราบิก 2 พระเจ้าทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในคริสตจักร บ้านของพระเจ้าและพระกายของพระคริสต์เป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนที่ขยายใหญ่ขึ้นในเนื้อหนัง วงเล็บ 1 การปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง เริ่มต้นด้วยพระคริสต์ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนแผ่นดินโลก วงเล็บ 2 การปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนังดำเนินสืบเนื่องไปโดยคริสตจักร ซึ่งเป็นการเพิ่มพูน การขยายใหญ่ขึ้น และการเพิ่มทวีของการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง อาราบิก 3 เมื่อคริสตจักรได้รับการดูแลตามสิ่งที่ได้เขียนไว้ใน1ติโมเธียวบทที่1ถึง3คริสตจักรก็จะมีการใช้งานเป็นบ้านของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เพื่อการเคลื่อนไหวของพระองค์บนแผ่นดินโลก ทั้งเป็นเสาและฐานรากแห่งหลักความจริง ที่แบกรับความเที่ยงแท้ของพระคริสต์และพระกายของพระองค์ อาราบิก 4 คริสตจักรเช่นนี้กลายเป็นการสานต่อของพระคริสต์ผู้เป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง พระคริสต์ทรงดำเนินชีวิตออกมาจากคริสตจักรซึ่งเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้า อาราบิก 5 นี่คือพระเจ้าที่ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนัง ในลักษณะที่กว้างขวางขึ้นตามหลักการของการกลายเป็นเนื้อหนังในพันธสัญญาใหม่ วงเล็บ 1 หลักการของการกลายเป็นเนื้อหนังคือพระเจ้าเข้าสู่มนุษย์ และนำพระองค์เองมาผสมกลมกลืนกับมนุษย์ เพื่อทำให้มนุษย์เป็นหนึ่งกับพระองค์เอง ดังนั้นพระเจ้าจึงอยู่ในมนุษย์ และมนุษย์ก็อยู่ในพระเจ้า วงเล็บ 2 หลักการของการกลายเป็นเนื้อหนัง หมายถึงสภาพพระเจ้าผู้ถูกนำเข้าสู่สภาพมนุษย์ และทำงานร่วมกับสภาพมนุษย์ วงเล็บ 3 หลักการของการกลายเป็นเนื้อหนังในพันธสัญญาใหม่ คือชีวิตและพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ได้ผสมกลมกลืนกับชีวิตและนิสัยของมนุษย์ในพระคริสต์และโดยพระคริสต์เพื่อเรากับพระเจ้าจะมีชีวิตเดียว และการดำเนินชีวิตอย่างเดียวกัน วงเล็บ 4 เปาโลเขียน1โครินธ์บทที่ 7 ในหลักการของการกลายเป็นเนื้อหนังกอไก่ หลักการในข้อ 10 เหมือนกันกับหลักการในคาลาเตียบทที่2ข้อ 20 คือหลักการของการกลายเป็นเนื้อหนัง สองคนดำเนินชีวิตเหมือนคนคนเดียว ขอไข่ใน1โครินธ์บทที่7ข้อ25และ40เรามองเห็นการอยู่ฝ่ายวิญญาณของบุคคลหนึ่งที่เป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและแผ่ซ่านด้วยพระองค์จนกระทั่งความคิดเห็นของเขาสำแดงออกซึ่งความคิดขององค์พระผู้เป็นเจ้า คอควายถ้าเราซาบซ่านด้วยพระวิญญาณนั้น สิ่งที่เราสำแดงออกก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดนั้น ทว่าสิ่งนั้นก็จะเป็นบางสิ่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย เพราะเราเป็นหนึ่งกับพระองค์ อาราบิก 6 ข้อลับลึกแห่งธรรมที่ยิ่งใหญ่ คือพระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์ เพื่อมนุษย์จะกลายเป็นพระเจ้าในชีวิตและนิสัย แต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้า เพื่อก่อกำเนิดมนุษย์พระเจ้าแห่งกลุ่มชน เพื่อการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง อาราบิก 7 ในที่สุดพระเจ้าก็จะปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ในฐานะการสำแดงแห่งกลุ่มชนที่สำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และสำเร็จสุดยอดในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ สัปดาห์ที่ 9 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 2 ข้าพเจ้าได้เห็นเมืองบริสุทธิ์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งลงมาจากสวรรค์โดยมาจากพระเจ้า ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้วดุจเจ้าสาว ได้ตกแต่งตัวไว้พร้อมสำหรับสามี วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 11 เมืองนั้นมีสง่าราศีของพระเจ้า เราต้องฝึกฝนตัวเองให้พระเจ้าได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนังของเราในทุกสิ่ง เปาโลเปรียบเทียบการฝึกฝนตัวไปในทางธรรมกับการฝึกฝนทางกาย การฝึกฝนทางกายนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา แต่ก็มีประโยชน์เพียงเล็กน้อย ไม่อาจเทียบได้กับประโยชน์ของการฝึกฝนตัวไปในทางธรรม การฝึกฝนตัวไปในทางธรรมนั้นมีประโยชน์ในทุกสิ่ง หลังจากที่จอร์จ มุลเลอร์ได้รับความรอด เขาก็ได้กลายเป็นคนที่อยู่ในธรรม สิ่งแรกที่เขาทำในทุกเช้าคือการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐาน เขาได้นำการอธิษฐานของเขาไปผสมกลมกลืนกับการอ่านพระคำ การที่มุลเลอร์มีภาคปฏิบัติในการนำเอาการอธิษฐานของเขาไปเชื่อมต่อกับการอ่านพระคำของพระเจ้านั้น ทำให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวอย่างไม่ต้องสงสัย พระคำของพระเจ้าได้ชำระไปซึ่งความกังวลและความกระวนกระวายของเรา และนำความยินดีมาให้แก่เรา การมีภาคปฏิบัติในการต้อนรับความยินดีของพระเจ้าทุกวัน ผ่านการอ่านและการอธิษฐานพระคำนั้น จะช่วยเราให้มีพลามัยทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพ เลิกอ่านข่าวสาร เราสามารถอธิษฐานว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าอ่อนแอ แต่พระองค์ทรงอยู่ภายในข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้าโปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า เพิ่มกำลังแก่ข้าพเจ้า ยืนหยัดร่วมกับข้าพเจ้า และเพิ่มฤทธิเดชแก่ข้าพเจ้า ให้ฝึกฝนตัวไปในทางธรรมในทุกเรื่อง เราสามารถฝึกฝนตัวไปในทางธรรมในการตัดผมของเรา เมื่อเราจะซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง เราสามารถอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า รองเท้าคู่นี้เหมาะกับการให้พระเจ้าปรากฏเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ เราต้องอธิษฐานว่า พระองค์เจ้าข้า การแขวนรูปภาพนี้ไว้ในห้องรับแขกของข้าพเจ้านั้น ทำให้พระเจ้าได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ถ้าเราอธิษฐานเช่นนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะตรัสแก่เรา และนำพาเราให้ดำเนินชีวิตที่อยู่ในธรรม นี่คือการฝึกฝนตัวไปในทางธรรม ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรควรจะมีการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง หากจะมีสถานการณ์เช่นนี้ได้ ในคริสตจักรก็จำต้องมีการเข้าสนิทที่มีสง่าราศีระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ เราควรมีพระเจ้าอยู่ภายใน แต่พระเจ้าทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนัง ผ่านทางสภาพมนุษย์ที่ปกติธรรมดาของเรา ทุกคนที่อยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชายหรือพี่น้องหญิง ผู้สูงวัยหรืออนุชน ล้วนต้องประพฤติตนในลักษณะที่เป็นปกติวิสัย และสมกับอายุของพวกเขา พวกเขาไม่ควรเสแสร้ง แต่ควรมีความจริงแท้ทั้งในสภาพมนุษย์และสภาพพระเจ้า คริสตจักรในฐานะบ้านของพระเจ้า คือพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ที่ได้กลายเป็นเนื้อหนัง และปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนัง ในกิตติคุณ4เล่ม พระเจ้าทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนังบนตัวของพระเยซูอย่างเป็นปัจเจกชน แต่ใน1ติโมเธียวบทที่3 การปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนังนั้น อยู่ในทั้งคริสตจักรอย่างเป็นกลุ่มชน ไม่เพียงพระคริสต์ที่เป็นข้อลับลึกแห่งธรรมที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ในหลักการแล้ว คริสตจักรก็เป็นพระเจ้าที่ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนังด้วย พระคริสต์ทรงเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง และคริสตจักรก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อเราประชุมร่วมกันในพระวิญญาณนั้น พระเจ้าก็ทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์อยู่ท่ามกลางเรา นี่ก็คือการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง พระคริสต์ผู้เป็นศีรษะทรงเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนังฉันใด พระกายของพระองค์ก็เป็นฉันนั้น ถ้าทั้งคริสตจักรชุมนุมอยู่ด้วยกันอย่างถูกต้อง และมีผู้ที่ไม่เชื่อเข้ามา เขาก็จะซบหน้าลงนมัสการพระเจ้ากล่าวว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางพวกท่านอย่างแท้จริง เมื่อไรก็ตามที่คริสตจักรร่วมประชุมกันอย่างถูกต้อง ผู้คนก็จะรู้ได้ถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้า เรายอมรับว่าเรายังคงอยู่ในเนื้อหนัง แต่พระเจ้าผู้ดำเนินชีวิตอยู่ในวิญญาณของเรานั้น จะทรงปรากฏเป็นที่ประจักษ์และสำแดงอยู่ในเนื้อหนังของเรา การปรากฏเป็นที่ประจักษ์นี้ต้องไม่ใช่ในด้านของปัจเจกชนเท่านั้น แต่ในด้านของกลุ่มชนด้วย เนื่องจากการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้องเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์แห่งกลุ่มชนของพระเจ้าในเนื้อหนัง คริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ จึงเป็นข้อลับลึกแห่งธรรมที่สำเร็จสุดยอด การที่คริสตจักรจะเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระเจ้าในเนื้อหนังได้นั้น ทุกคนในคริสตจักรจำต้องถูกเปลี่ยนแปลง คริสตจักรในฐานะการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนังนั้น ก็คือบ้านของพระเจ้า แต่กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นเมืองของพระเจ้า ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งว่ากรุงเยรูซาเล็มใหม่ในฐานะการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในสิ่งทรงสร้างใหม่นั้น จะเป็นการขยายใหญ่ขึ้นและการสำเร็จสุดยอดของคริสตจักรเพื่อมาสำแดงพระเจ้าในโลกนิรันดร์